ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมด เราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
มีผู้คนมากมายที่มีอาการข้างต้น ทาน เค โอ แล้วเห็นผลชัดเจน เพียงแค่ทานระยะเวลาสั้นๆ เค โอ ใช้สารสกัดจากธรรมชาติเข้มข้นเกรดพรีเวียนหัว วูบบ่อย บ้านหมุน ไขมันในเลือด อยากดีขึ้น ฟังคลิปนี้เลยค่ะ
หลวงพ่อวิชิต ปริมุตโต
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
อายุเจ็ดสิบปีกับเดือนกว่า
เจ็ดสิบปี อ๋อค่ะ หลวงพ่อก็อายุเจ็ดสิบปีแล้วนะ
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ม อ๋อ ค่ะ ทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อ
โอ้ทืรมานคิดว่ายังไงก็คง
มค่ะ
คงจะหายากเพราะว่าไปรักไปหาหมอสองหมอสามหมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้น ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
แล้วทำไมถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้น
คือ ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าเออลอง
ค่ะ
เห็นว่ามันมันเหมือนกับ ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็น
อ๋อ หมายถึงว่า เอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัว
ใช่
ปวดหัว
ใช่
ไมเกรน ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ก็เลยตัดสินใจลองทาน
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลง
โอ้
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ หลายๆเสียงนะคะ หลายๆบางคนเนี่ยที่ดูคลิปอยู่ หลายๆคนก็จะมองว่า เอ๊ะ ปุ๊กอะ เอาไปจ้างหลวงพ่อมาเท่าไหร่ หลวงพ่อได้ค่าจ้างเท่าไหร่ เดี๋ยวหลวงพ่อช่วยยืนยันนิดนึงนะคะว่าเราไม่มีการว่าจ้างใดๆทั้งสิ้น
อันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อเคย
ค่ะ
ทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีอยากไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายไม่จะได้บุญต่อๆกันไป
ค่ะ
คือว่าหลวงพ่อก็เป็นคนคนหนึ่งเป็น พระสงฆ์องค์หนึ่งที่ จะเผยแพร่บุญให้กับญาติโยมที่ มีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อ แล้วจะได้คงจะ
อืม
ได้ทานตัวนี้แล้วก็คงจะหาย
อืม
หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก็ว่าดี
อื ม ค่ะ
จะไม่จ้างมันก็ไม่ใช่ หลวงพ่อไม่ใช่เป็นพระที่ต้องการเงิน เพราะว่าหลวงพ่ออยู่นี้เนี่ยเป็นพระปฏิบัติ ไม่ไม่เคยได้ใช้เงิน ไม่เคยได้จับเงิน แต่ละวันไม่เคยได้ใช้เงินเพราะว่าจิตนิมนต์อะไรก็ไม่มี
อืม ค่ะ
เป็นพระที่ปฏิบัติจริงๆ
อืม
ปฏิบัติเคร่งเช้าสายบ่ายเย็นนั่งสมาธิเท่านั้น
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกินสิบเลย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยเนี่ย
ตอนเช้าจะหัวใจเวียงเวียงแบบนาฬิกาเลย แล้วก็ปวดหัว ปวดหัวยังแรงเลย แล้วก็ลุกไม่ขึ้น นอนจนเก้าโมงสิบโมงกว่าจะลุกขึ้น พอมาเจอตัวนี้มันมีครบไง มีมีครบทั้งหัวใจทั้งหลอดเลือดทั้งไขมันในเลือด มันคุมได้หมด กินไปแผงแรกก็ดีขึ้นก็เลย กินมาตลอด ระบบเลือด ระบบหลอดเลือด ระบบหัวใจ อันตราย เพราะว่าพอเป็นเข้าไปแล้วอะเงินพันกว่าบาทเนี่ยไม่แพงเลย ถ้าเป็นขึ้นมาหาเงินหมื่นเงินล้านก็หมดนะ ขายบ้านขายที่เลยนะ ญาติเนี่ยขายบ้านขายที่เลยเอามารักษาก็ไม่ฟื้นขึ้นมา ถ้ามันเป็นไปแล้วอะเขาเรียกเราต้องแก้ด้วยต้นเหตุก่อน อย่าไปแก้ที่ปลายเหตุได้เงินแค่นี้นะอย่าเสียดายเลย เพราะว่ามัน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 จะไปเสียตอนหลังแล้วมันเท่าไหร่ก็หมดอ่ะ
คุณเปลยค่ะ อายุ หกสิบหก ปี เป็นคนจังหวัดสุรินทร์อำเภอสังขะค่ะ
เป็น
อ๋อค่ะ ก็ก่อนที่จะทานฉันฉันเป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดสูง
ค่ะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เป็นมาห้าปีแล้ว
เป็นมาห้าปีนะคะ แล้วช่วงที่เป็นเนี่ยมีความทรมานยังไงคะ
มีความทรมานไขมันมันเยอะ หมอบอกว่าป้าไขมันเยอะแล้ว
ค่ะ
ให้ควบคุมไขมันให้ได้นะ
ค่ะ แล้วช่วงที่ไขมันมันขึ้นหรือว่ามีอาการเนี่ยค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมันทรมานยังไง มันมีอาการยังไงอะค่ะ
เบาหวานก็ขึ้น แล้วมันมีอาการมึนหัว
ค่ะ
แล้วชาตามนิ้วมือ แล้วชาตามร่างกายเรา
ค่ะ มีอาการมึนหัวมีอาการชา
ก็ สังเกตดูในตัวเองเป็นว่า หมอบอกว่าไขมันขึ้นสูง ก็คงคิด คิดว่ามันคงเป็นกับระบบไขมันสูงและเบาหวานขึ้นสูง น้ำตาลสูงมาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
ค่ะ แล้วหลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
มันหลังทาน เค โอ มีอาการดีขึ้นมาก
ค่ะ
เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป
ค่ะ อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ โอ้โฮ หายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
ทานยังไงอยู่คะ
ทานหลังอาหารหนึ่งเม็ดตอนเช้าแล้วตอนเย็นหนึ่งเม็ด
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ทานเช้า หนึ่ง เย็น หนึ่ง หลังอาหารดีขึ้นนะคะ เพียงแค่ สิบ เม็ด หนึ่ง แผงก็คือประมาณ ห้า วันเท่านั้นเองนะคะห้าวัน
จะสัมผัสได้เลย
จ้ะ เป็นยังไงบ้างคะอาการมึนหัว
เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะมันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
โอ้ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ
คันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลำตัวปวดหัวมึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะอาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะ
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อย วูบบ่อย
ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ใช่
ทรมานไหมคะช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
โอ้โฮ เป็นมานานมาก ๆ
อาการดังกล่าวเกิดจากภาวะไขมันในเลือดสูง คือภาวะที่มีไขมันในเลือดสูงกว่าปกติ โดยไขมันในร่างกายส่วนใหญ่ได้แก่ คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด เส้นเลือดตีบ อุดตัน เป็นอันตรายร้ายแรง ใครมีอาการดังกล่าว สั่งเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน โทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า แปด สี่ ย้ำ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า แปด สี่ โทรเลยค่ะ